ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับพบเจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่างนุชาแนลนะครับผม ก็วันนี้ก็ผมก็จะมาตามเหมือนเดิมครับ งานปีเนียมครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะได้ออกจากเสร็จจาก การขึ้นรูปนะครับของ CNC นะครับ ในขั้นตอนส่วนที่ fix ตัวเลขนะครับผมก็ ทีนี้เราก็ยังจะเหลือขั้นตอนการ ตับเกลียวนะครับ ก็มาตับในเครื่อง manual นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการตับให้ดูนะครับ ว่า วิธีการตับนั้นมีวิธีไหนบ้างนะครับ ผมก็ติดตามรับชมก่อนจะติดตามรับชมก็ฝาก กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ รับชมกันต่อได้เลยครับ ครับ ครับ ก็มาอยู่กับหน้านี้เลยครับ นี่ครับ ก็คือขึ้นรูป เรียบร้อยนะครับ จบจาก CNC นะครับ เก็บค่าร่องตรงนี้นะครับ ก็เจาะรูมาพร้อมเลยครับ ก็ตับเกลียว ที่จริงตับใน CNC ก็ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เรา เอามาตับ manual ดีกว่าครับ น่าจะเร็วกว่า ก็นี่ครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูครับว่านี่ครับ บางส่วนผมก็ตับเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ ก็ตับเสร็จเรียบร้อยบางส่วนก็ยังไม่ได้ตับนะครับ แต่นี่ผมจะทำ ถ่ายทำให้ดูครับว่า มีในรูปแบบไหนบ้างนะครับ ในการวิธีการตับเกลียวนะครับ ก็ผมก็จะเลือกเป็น ตับเครื่องนะครับ แต่นี่สมัยก่อนเขาก็จะใช้เป็นนี่นะครับ หรือสมัยนี้ครับเหมือนกันครับเขาก็ยังใช้เป็นตับมือบ้างครับ บางส่วน แต่ว่าการตับมือนั้นก็บางทีก็อาจจะเอียงครับ ถ้าเอียงซ้ายเอียงขวาก็จะทำให้อันตรายได้นะครับ ดอกตับหักนะครับ หักคาเราก็จะไปเสียเวลาอีกครับ แต่ผมมาเลือกเป็นใช้ตับเครื่องเลยนะครับ นี่ครับ ก็ผมได้เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับผม นี่นะครับ ผมก็จะทำการหยอดน้ำมันนะครับ ใส่เข้าไป ความแม่นยำ ไม่ต้องพูดถึงครับ เห็นไหมครับ ดอกตับลงถึงนี่เลยนะครับ นี่ครับ เกือบชนเลยครับ ก็ทีนี้ผมก็จะการนำเอาดอกตับออกนะครับ เห็นไหมครับว่าการ ตับเอียงหรือตรงก็คือตัดปัญหาไปเลยครับ เพราะเครื่องของเราเป็น center ที่ตรงอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สุดเลยครับ เกลียวจะสุดเลยครับ นี่นะครับ รับชมตัวต่อไปเลยครับ ผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทุกขั้นตอนนั้นสำคัญนะครับ ข้ามไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ รู้สึกว่าจะลงมิดเลยครับ แทบจะชนเลยครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทุกขั้นตอนสำคัญนะครับ